สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ช่องคนาชัย สวัสดี FC และพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่ 22 นะครับผม กันยายน วันนี้เราก็มาหาท่อนพันธุ์นะครับ เพื่อจะไปปลูกมัน ที่ว่าต้องปลูกช่วงปลายเดือนตุลานะครับผม แล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผูก เอาขึ้นสาลี่นะครับ ไปเก็บไว้ประมาณวันนี้ 22 กันยาก็เอาไว้อีกสักเดือนกว่านะครับ เราไปปลายเดือนนะครับ หรือว่ากลางเดือนตุลานะครับ รอดูฝนฟ้าอากาศก่อนนะครับ ถ้าไม่ตกหนักก็จะปลูกนะครับ พอดีปลูกแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกมานะครับ พัดทิ้งหมดเลย แล้วก็น้ำมัน ดินมันยังชื้นมากเกินไปนะครับผม เพราะอยู่ใกล้นา อันนี้ก็สวนข้างๆนะครับ ไถกลบปุ๋ยนะครับผม วิดีโอนี้ก็ถ่ายสั้นๆให้พี่น้องได้ดูนะครับผม ลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ